คลิปนี้ก็อยู่กับช่างท็อป Ev นะครับ ตัวกุญแจนะครับมันมีอาการก็คือไขยาก ไขแล้วรถไม่สตาร์ทนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็วิธีแก้ โดยอย่างแรกนะครับ รถรุ่นใหม่ๆนะครับ จะมีชิปนะครับถ้าเกิดว่าชิปอ่านสัญญาณไม่ได้ รถเนี่ยต่อให้เราหมุนบิดไปสตาร์ทนะครับมันก็จะนิ่ง มันจะไม่ยอมสตาร์ทนะครับ ให้เราทำการ ดูกุญแจนะครับ ว่าตัวชิปข้างในเนี่ยอาจจะต้องแกะดูนะครับว่าตัวชิปข้างในนี้เลื่อนหรือเปล่านะครับเวลาเราตกเนี่ย ทำตกบางทีมันอาจจะเลื่อนนะครับแล้วก็สองนะครับให้เราดูฟลอยด์ตรงนี้นะครับ ฟลอยด์ตรงนี้เขาไม่ได้ทำมาสวยๆนะครับที่เขาทำมามันก็มีเหตุผลนะครับเพื่อที่จะ กันสัญญาณสะท้อนสัญญาณนะครับ ถ้าเกิดว่าของเดิมมันลอกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับให้ซื้อฟลอยด์ อ่านั้นนะครับตัดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็ ติดให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เวลาเราเสียบเนี่ยครับ อ่าเรื่องชิปนะครับถ้าเกิดว่า มันยังไม่ค่อยได้นะครับให้เราทำมือป้องแบบนี้นะครับป้อง ป้องแล้วก็สตาร์ทแบบนี้นะครับเพื่อเป็นการสะท้อนสัญญาณนะครับให้ ตัวเบ้ากุญแจกับคุณลูกเอ่อตัวกุญแจนะครับ อ่านชิปได้นะครับป้องไว้แบบนี้แล้วก็หมุนนะครับ มันก็จะทำให้รถกลับมาอ่านชิปชิปได้แล้วก็สตาร์ทได้นะครับ ส่วนในกรณีที่ว่าหมุนไม่ค่อยไปนะครับ อ่า มันจะมีอาการของคอล็อกนะครับให้เราทำการหมุน อ่าพวงมาลัยนะครับค่อยๆหมุนแล้วก็ค่อยๆบิด กุญแจนะครับมันก็จะหมุนไปนะครับ อันนี้สำหรับคอล็อกนะครับส่วน ตัว หมุนแล้วมันไม่สะดวกนะครับให้เราน้ำมันเนี่ย อของ ดี ไอ วาย นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกัน ฉีดนะครับน้ำมันย้ำนะครับว่าต้องเป็นน้ำมันที่ดีนะครับ ถ้าเกิดเป็นน้ำมันที่ตกค้างเนี่ยมันอาจจะทำให้ไป ตกค้างอยู่ข้างในนะครับแล้วก็เป็นคราบทำให้ตัวหน้าสัมผัสเนี่ยมัน เสียนะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์น้ำมันให้เหมือนกันในกรณีที่หมุนยากนะครับก็คือฉีดน้ำมันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธี การแก้รูกุญแจทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับของผมเนี่ยก็จะเป็นอาการที่หนึ่งนะครับก็คือ ตัวชิปเนี่ยไม่อ่านนะครับทำการแก้โดยการ เปิดกุญแจนะครับแล้วก็เลื่อนชิปให้ลงล็อกแล้วก็ติดฟลอยด์นะครับติดฟอยล์แล้วก็เอามือป้องแล้วก็จะสตาร์ทนะครับหลังจากนั้นก็จะสตาร์ทติดทุกทีนะครับ อาการมันก็คือสตาร์ทติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับก็คือถ้าเกิดว่าดังแชะเดียวติด แต่ว่าถ้าหมุนแล้วบางทีมันก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยนะครับ อันนั้นนะครับผมว่าน่าจะชิปนะครับเพราะว่าปกติถ้าเกิดเราถอดชิปตัวนี้ออกนะครับ แล้วเราหมุนเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับรถจะไม่ยอมสตาร์ทนะครับถ้าอ่านชิปไม่ได้ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าผมว่ามันเป็นปัญหาโลกแตกมากนะครับ ใครที่เจอนี่เดือดร้อนแน่นอน ก็ใครที่ชอบเนี่ยก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์ไปให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็ซื้อของผ่านลิงก์ผมเนี่ยก็เท่ากับสนับสนุนผมนะครับ ได้ค่าคอมมิชชั่นเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับ